ที่ปฏิเสธคนที่มีความแข็งกร้าวตรงเนี้ยขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาให้กลับใจในสักวันหนึ่ง นะให้กลับใจในสักวันหนึ่งให้เป็นคนดีให้ได้เถิด อย่าด่วนในการที่จะลงโทษเขาเลย อย่าด่วนในการที่จะลงโทษเขาเลย นะ และหะดีษที่ชี้ถึง ฟะดีละตุลอิลม์ อีกหะดีษหนึ่งเขาบอกว่า วะรุยะลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูกอล ได้รับรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทรงกล่าวว่า มันศ็อลลัสศอลาตะมะอัลญะมาอะห์ วะญะละซะฟีฮัลกะติลอิลม์ ใครก็ตามที่ได้ละหมาด แล้วก็ได้ละหมาดญะมาอะห์ร่วมกับผู้อื่น วะญะละซะฟีฮัลกะติลอิลมิและร่วมอยู่ใน สถานที่ ของการศึกษา วะซามิอะกะลามัลลอฮ์และได้รับฟังคำพูดคำดำรัสขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอามิลาบิฮีและได้ปฏิบัติด้วยฟังอย่างเดียวไม่พอปฏิบัติด้วย อะตอฮุลลอฮุตะอาลาซิตตะตะอัชยา อัลลอฮ์ตะอาลาจะประทาน6ประการด้วยกันแก่เขา ประการที่หนึ่งที่เราจะได้ก็คือในเรื่องของฟะดีละตุลอิล อัรริซกุมินัลฮะลาล ปัจจัยยังชีพ ริสกี ที่เป็นสิ่งที่ฮะลาลจากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุมัติให้ ได้เอาไปบริโภคอุปโภควะยันจูมินอาซาบิลกับร อีกประการนึงก็คือเขาจะพ่ายพ้นจากการ ทรมานในหลุมฝังศพ เรียกว่าในหลุมฝังศพเนี่ยสบายแล้วตัวไม่ร้อนตัวเย็นตลอด นะตอนลงก็เย็น ลงไปก็เย็นอีก ตอนจะลงก็เย็นลงไปก็ไปเย็นในข้างในกูโบอีกนะ วะยุอตีกิตาบะฮูบิยามีนิ และอัลเลาะห์ตะอาลานั้น จะให้สมุดบันทึกของแต่ละคนนั้นบิยามีนิทางด้านขวา อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์นั้น เอาสมุดบันทึกของแต่ละคนเนี่ย มาให้ทางด้านขวาไอ้ด้านขวาในที่นี้เนี่ยหมายความว่า มันเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นสัญญาณบอกว่าผู้นั้นจะได้รับสวงสวรรค์ขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเรียกว่าสัญญาณดี นะ ให้ด้านขวานี่คือชาวสวรรค์เรียกว่างั้น ให้ด้านขวาคือชาวสวรรค์ให้ด้านซ้ายนี่เป็นชาวนรก นะเราก็ต้องไปดูแหละวันนั้นเราจะรับข้างขวาหรือข้างซ้าย นะ วะยะมุรอะลัสซิรอติกัลบิรกิลคอติฟ กัลบัรกิลคอติฟเขาบอกว่าและอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะให้ผู้นั้นเนี่ยผู้ที่ศึกษาวิชาความรู้เนี่ย ผ่านสะพานซิรอต ประหนึ่งดังสายฟ้าแลบ วะยะชุร มะอันนบียีน และเขาจะถูกไล่ต้อนไปรวม